ลืมแล้ว ลืมวิธีแล้วบ่ โอ้ โอ้ ตาม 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 ตาม
อันนี้ของคุณไทยไง
สวัสดีครับผม โอ้ เราช่องพลายทองคำนะครับ
ให้ขอบคุณค่ะอะไร
เอา วันนี้ตัวน้อยๆ นี่จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านเขาแล้ว
ไหน สวัสดีกันแล้ว สวัสดีค่ะ
ไหน มานี่ มานี่ ยาย อันนี้ให้
ให้ตาตาเนาะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน
ไหน ทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน ไหนขอบคุณค่ะยังไงเมื่อกี้
ทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน แบบเมื่อกี้
ไม่เอา
ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว ขอบคุณ
ไหน ทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องอายนี่ อ่ะ ขอบคุณค่ะยาย
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
อ้าย
พี่ไม่เอาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ดูหนู
ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ
นี่
เอาหอมด้วย หอมด้วย
หอมไหม
หอมด้วย
หอมแก้มไหม
แล้วจะหันอะไรแก้มน่ะ
อ่ะ จุ๊บจ่อยสิ จุ๊บจ่อยสิ ไหนจุ๊บจ่อย จุ๊บจ่อย จุ๊บจ่อยกลับบ้านก่อนแล้ว จุ๊บจุ๊บ อ่ะ จุ๊บแก้ม
ไหนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บก่อน
เดี๋ยวแก้ม
ไม่จุ๊บ ไม่จุ๊บแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว
เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บก่อน
แก้มก่อน ใช่ไหม แก้มก่อนเด้อ
ไม่สนใจแล้ว เอาตังค์อย่างเดียว เออ เอาตังค์อย่างเดียว เออ เอา เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะดิ
ขอบคุณค่ะไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อน
ไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ
เอาให้ตา แล้ว ให้ตาคืน เอาให้ตาดูสิ
ตาขอ ตาขอ
ให้ตา
ให้ไหม
ให้ใครเอา น้องขอดูสิ
เอามา มา เอามาให้ยายมา
ยายขอ เออ ให้ยาย เออ
โอ้ ให้ยายไม่เอาบอก พี่ปินไม่เอาเหรอ
เอาคืนแล้ว เอาไปเลย
เอาไหมนี่ เอาไหมนี่
ไปเร็ว
เอาหยิบเอา หยิบเอา เอาเสร็จ
ทำงง ทำงง
ไม่เอา
ไม่ได้กลับ จ่อยเอาแล้ว เอาจ่อยเอาแล้ว ถ้าพี่ไม่เอาจ่อยเอาแล้ว เอา
อ่ะเร็ว
ถือ ถือเอา ถือเอา เออ ขอบคุณค่ะ
ไหนขอบคุณค่ะทำยังไง
ขอบคุณค่ะด้วย เออ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ เออ เก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่าจะกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายพี่ดาวเรืองไง พี่ดาวเรือง
เจ้าจ่อยร้องไห้แท้ เจ้าจ่อยร้องไห้แท้
บ๊ายบายสิ บ๊ายบายดาวเรือง
บ๊ายบายดาวเรืองกับพี่ทองก่อน
บ๊ายบาย อ้าย
จุ๊บจ่อยทีนึง จุ๊บจ่อยทีนึง เออ ให้จุ๊บ
ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายตาตาด้วย บ๊ายบายตาตา
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ตาตาหน่อย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ดาวเรือง
ดาวเรืองทำอะไร
บ๊ายบายดาวเรือง
ไปแล้ว วันนี้กลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายดาวเรืองก่อน อ่ะ บ๊ายบายดาวเรืองก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย
งงเลย งง
เออ
ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ขึ้นรถ
ครับ ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
ลืมของไว้
เดินทางปลอดภัยครับ FC วันนี้ก็เลิกวัน เลิกงามยามดีวันนี้อีกเราก็จะเอาพี่ทองมาขึ้นพี่พารวย เจ้าพารวยนะครับผมแล้วก็จะทำน้ำมนต์น้ำอบน้ำหอมให้พี่ทอง พรมน้ำให้เจ้าพารวยในค่ำให้คูณเป็นรถคู่บารมีของเขานะครับ FC เนาะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุอากะสะอากะสะอุกะสะอุอา อุอากะสะอากะสะอุกะสะอุอาสะอุอากะอุอากะสะอากะสะอุสะอุอากะ อุอากะสะอากะสะอุกะสะอุอาสะอุอากะอุอากะสะอากะสะอุกะสะอุอาสะอุอากะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิรุเจจิยะถาพุทโมนะมะคะทะอิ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 นิรุเจจิยะถา พุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะถาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะถาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะถาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิ ยะถาพุทโมนะมะคะทะอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะถาตังปิมะตังกาเสตัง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 สาธุสาธุ พระคาถามหานิยมพระคาถาเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์เรียกพระคาถารวยตามปากก็ขอให้เสกใส่น้ำนิพรมให้เจ้าพารวยก็ขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อ
ตอนนี้เราจะ
ให้กินไม่ยอมกินเลย
เอาพี่ทองไป พรมน้ำมนต์ให้พี่พารวย
เดินออกกำลังกายน้ำมันออกเยอะมากเลย
น้ำมันนะ เดินไกลเนาะ เลยออกเยอะใช่ไหมพี่ทอง จะขึ้นให้ไหมนี่คันใหม่นี่ หรือคิดถึงคันเก่า
อะไร
พี่ทองเหรอเนาะ ไม่ใช่ปล่อยเดินไปไปขึ้นคันสี พี่พันล้านเด้ง
ขึ้นคันไหนก็ได้ตัวยังไงก็รถทองเหมือนเดิมอะเรา
เนาะ
ขี้เยอะเลยวันนี้
ไป
โอ้คอยังใหญ่อยู่ จะหายตกมันง่ายกว่าแบบนี้
บ่าวนี้
ดูดาวเถอะวันนี้พี่ทองไม่ได้แวะหาหรอกนะเธอ เจ้าพี่ทองไปพรมน้ำมนต์
จะล้างคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย มันจะยิงมันจะวุ่นวาย ต้องไปทางนู้นหน่อย เออ กินนะ อ่ะ ตักตัก เอ๊ะตัก
ลืมแล้วลืมวิธีแล้วบอก
ไปอีก ขี้ไปเสร็จบ่อยทองตักอีกไม่โดน คำคำคุณคูณเด้อเอาคุกออกนิดหน่อย
ให้อยู่ทางนู้นบอก ให้พี่ทองเคาะบอก
เคาะเคาะเคาะดิเคาะดิเคาะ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 เออเคาะเออเคาะดิเคาะดิเคาะ เออเคาะเออ เออ
เสียงเคาะรถยัง
เฮงๆมันมาคำคำคุณไป
ไป ดูพี่ทองขึ้นรถกันนะคะ จะขึ้นง่ายไหมพี่ทอง จะชินหรือยังยังไม่ชินหรอกยังไม่ได้กลิ่นรถใหม่เลย
เอาไม้หนุนล้อไว้
ไหนไปเอาไม้หนุนล้อไว้สิ ดมก่อนดมก่อน ทองบอกขอดมก่อนได้ไหมพ่อ ไปละ
ลีลาลีลา
เดี๋ยวหัวตำเด้อ รถสูงเด้ ดูพ่อพด <laughs> เออ ขึ้นไปแล้วพี่ทอง
เอา
ยืนพอดีเลยเหลืออยู่นิดนึง ตัวเล็กไปเลย
บ่มาลองเบิ่ง เฮ็ดบ บ้านทิศนะบ้านทิศชื่อไหนดี
พี่ทองตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ฮะ
พี่ทองตัวเล็กอ่ะ
ใช่ ขึ้นรถคันนี้พี่ทองตัวเล็ก
แบบ
ตัวเล็กเลยบ่
ดาวเรืองขึ้นได้อีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ
เอ้ย
เพราะว่าขึ้นคันนั้นพี่ทองสูงโยง
ก็เอามาเผื่อนี่แหละเนาะพี่ทอง อ่ะพอแล้ว
ดาวเรืองอยากขึ้นกับเขาเหรอ
ไป
ขึ้นคันนี้มิดกับมิดพี่ทอง
หัวต่ำนะหัวต่ำ
อ่ะ เอ๊ะ
หัวต่ำ
หัวพ่อ เอาลงไม่ได้แล้วเสร็จ <laughs> ทองบอกลงฝั่งไหนดีเนี่ย
ไป ตกรถที่พันดีกว่าว่าน ครับ
<laughs> ทองบอกมาสูงไปพ่อหมุนไม่ได้เลย
บนดู ดู ดูเอ๊ะได้ไป
<laughs> เอาแม่ได้ขึ้นแล้วไม่ยอมลงเลยลูกชายน่ะ
ดู
ดูสิ
หมุนมาหมุนมาดูดู เอ๊ะ
ขาหลังน่ะ โอ้ โอ้ตาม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  <laughs> ระทึกเลย <laughs> พี่ทองทำอะไรเนี่ย
ทองบอกสูงเกินไป ทองบอกยังไม่ชินยังไม่ชิน
<laughs>
ฝั่งนี้มันต่ำเนาะ
มันต่ำไม่กล้ายกไงกลัวโดนไอ้นี่ ไปลง
ลงมา
เอาแล้ว
ไป
เหยียบให้มันถูกหน่อย
เร็ว
โต๊ะก็เล็กกว่ารถแล้วเท่านี้ รถใหญ่เก้าอี้น้อย
ไอ้แก้มมันเป็นขี้ไก่อย่างนี้อ้าวเรื่องของพี่สิงไทยเนี่ย
ไปไปผูกกับแมว
มานี่นะคะ พี่สิงห์ไทยผูกให้แล้วนะคะ สาธุเด้อนี่ ผูกให้แล้วนี่ก็งานมันหมานมันหมานงานพี่ท่องก็ให้เป็นสั่งนิสัยดีๆเด้องานการเฮียอยู่หมองใดหมองใดก็พอได้ติดต่อการติดต่องานมาเด้อ หากพาพี่ท่องเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้คำคูณให้ตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อนี่คำคูณคำคูณพารวยสมซื่อเด้อ
อ่ะก็ ถือว่าสำเร็จแล้วนะ FC พี่ทองก็ พรมน้ำอบน้ำหอมให้แล้ว แล้วก็เคาะให้แล้วขึ้นให้แล้ว วันนี้เลิกงามยามดีเจ้าพารวยก็ขอให้เฮงๆ ขอให้คำขอให้คูณขนเงินขนทองเข้าบ้านอย่างแม่ FC ว่านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ